สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์นะฮะ วัดราษฎร์บำรุงหรือวัดตาเจี่ยครับ ฤกษ์เสาร์ห้านะฮะ ปี 2516 จังหวัดสมุทรปราการครับ หลวงปู่เดินหนนะฮะ อิเกสาโลเป็นคนปลุกเสกนะครับ ก็ทรงคล้ายๆกับหลวงพ่อเดิมเลยนะฮะ ตอนแรกดูเผินๆนึกว่าหลวงพ่อเดิมครับ สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยฮะจะเขียนว่า นะฮะ หลวงพ่อจันทร์เห็นไหมฮะ ถ้านั่งก็สมาธินะครับ คือ ก็ดูจากเนื้อก็ งามนะฮะ ดูใต้ฐานหน่อยนึง ครับ ด้านบน ด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ครับผม ฝากไว้เช่นเคยครับ อันนี้คือรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์นะฮะ วัดราษฎร์บำรุง หรือวัดตาเจี่ยฮะ จังหวัดสมุทรปราการ ปลุกเสกนะฮะ ฤกษ์เสาร์ห้านะฮะ ปี 2516 หลวงปู่เดินหน อิเกสาโลเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ก็ ฝากไว้เช่นเคยครับ ถ้าชอบนะฮะ รบกวน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ ในแต่ละวันนะฮะ ในทุกๆวัน ก็ ถ้า ชอบไม่ชอบหรือยังไงจะเสนอข้อความคิดเห็นยังไงติชมหรืออย่างไรนะฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่กดติดตามให้ทางช่องเรา แล้วก็ผู้ที่รับชมคลิปทุกๆคลิปนะฮะ ในช่องพระเครื่องไทยของเรา ขอบคุณครับ